ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เมย์ก็จะมาทำการวาดรูปอีกแล้ว เพียงแต่ว่าที่ต่างไปจากเดิมก็คือ เมย์ได้ไปเข้าร่วมโครงการกับนักวาดสดเปลี่ยนคนให้เป็นการ์ตูน โดยที่ตอนนี้เขามีแคมเปญวาดภาพคุณหมอเป็นกำลังใจคุณหมอสู้กับโรคโควิดเพื่อพวกเรากัน นั่นแหละ ก็คือคุณหมอจะส่งภาพมาให้เราวาด และด้วยความที่เราได้เข้าร่วมกับโครงการนี้แล้ว แน่นอนว่าจะต้องมีเหยื่อสักคนนั่นแหละ ตกมาถึงมือเรา แล้วในที่สุดก็มีวันนี้ก็คือมีคุณหมอส่งภาพมาแล้ว และ การวาดครั้งนี้เมย์ก็จะทำการใช้โปรแกรม corel painter Essential 7 นะ สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการวาดโดยใช้โปรแกรมนี้ก็ตามดูได้เลยจ้า ก่อนอื่นเราจะทำการวาดเราจะต้องทำการ new page หรือพื้นที่ใหม่ที่เราจะทำการวาดลงไปบนกระดาษนะ new มันขึ้นมาใหม่เลย เดี๋ยวก่อนมันจะเร็วไปไหน ย้อนกลับมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง มันจะมีช่องให้ใส่อะไรขยุกขยิกไหนดูหน่อยสิ และนี่ก็คือกล่องตั้งค่านั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดหน้ากระดาษของเราว่าเราอยากจะให้มันเป็นหน้ากระดาษขนาดเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เมย์ตั้งเอาไว้ที่ขนาด 4x6 หน่วยเป็นนิ้ว แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 300 พิกเซล จะเห็นทางด้านขวาที่เป็นกล่องสีขาว แล้วก็มีที่เขียนว่า Color กับ Paper ตัวนี้แหละคือความสามารถพิเศษของ corel painter ก็คือคุณสามารถที่จะเลือกกระดาษสีอะไรก็ได้ หรือว่าจะเลือกเนื้อกระดาษผิวสัมผัสแบบไหนก็ได้ มันก็มีให้เราเลือกหลายแบบหลาย texture อยู่เหมือนกันนะ โอเค หลังจากที่เราตั้งค่าหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค มันก็จะเกิดหน้าเปล่าสีขาวขึ้นมาที่เรากำหนดค่าไว้แล้ว แล้วเราก็จะทำการวาดมันเลย แล้วก็แน่นอนว่า corel painter เขาจะมีบรัชให้เลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคสีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก สีชอล์ก ส่วนในเรื่องของคลิปนี้เมย์ก็ใช้เป็นสีชอล์กเอานะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะวาดอะไรลงไป อย่าลืม new layer ใหม่ก่อนนะจ๊ะ โอเค ในส่วนของ layer ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี้ย เมย์ก็จะทำการใช้เป็น layer สำหรับสเก็ตอย่างเดียวเลย สเก็ตไปเลยจ้ะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่เหมือน มันจะต้องใช้สีอะไรนะ มันจะต้องทำท่าแบบไหน เราก็ดูตามแบบเลย โดยที่ส่วนของโครงหน้าเนี่ย เมย์ก็จะมีการตั้งเส้นฉากแล้วก็เส้นนอนขึ้นมา เพื่อเอาไว้วัดว่าเราควรจะเอาลูกตาไว้ระดับไหน จมูกและปากไว้ระดับไหนที่มันจะได้สัดส่วนแล้วดูน่ารักพอดีจุ๋มจิ๋มนะ แล้วก็ดูร่างเป็นแบบผมตัวแล้วก็แขนขึ้นมา โดยท่าทางเนี่ยก็จะดูจากรูปไปเลย ในส่วนของคลิปนี้นะ มันก็จะยังไม่มีอะไรมาก ก็คือเป็นการบอกว่าไม่ใช้โปรแกรมอะไรในการวาดใช้บรัชอะไรการวาดตั้งค่ากระดาษยังไง หรือว่าการทำ layer ใหม่ ทำยังไง ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจในส่วนของการร่างภาพ อยากจะวาดภาพสิ่งของสักอย่างหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าจะร่างภาพยังไง จะเริ่มยังไงอย่างเงี้ย ก็ เม้นมาบอกได้นะจ๊ะ ว่าอยากจะเรียนรู้วิธีการร่างภาพ เมย์ก็จะทำคลิปให้ เย่ คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่การร่างภาพ ส่วนคลิปหน้า อย่าลืมตามดูกัน ก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้สีในการตัดเส้น การลงสียังไงให้มันดูละมุนละม่อมตะมุตะมิ ภาพของคุณหมอจะออกมาสวยหรือเปล่า ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เพื่อเตือนว่าคลิปใหม่มาแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะนานแสนนานกว่าจะออกมาสักคลิปหนึ่ง ก็อย่าทิ้งกันนะ ขอร้องละอย่าทิ้งกัน <laughs> ส่วนคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ลาไปก่อน